ว้าว พระเอกมาแล้ว เอิ้นเมียมา take the picture, take the video, make content, make money. Why ว่าซั่นเด้ มามีว่ะ Big fish ฮะ Daddy? Oh, good job, honey. โอ้ โอ้ละละ โอ้ละละ แม่กำลังลงผัก กำลังลงผักใส่บ่อนดินงามๆ ป๊าด honey.
It's bigger than the other one.
ลูกอย่าไปลูก
Oh my goodness. โอ้ หมานหมานหมาน ปลากดใหญ่ โอ้
เมียมักเด้
ถ้ามะเขืองามๆ เนาะ ซื้อเห็ดมาหมกใส่ หมกปลากดใส่เห็ดใส่มะเขือ ให้รสชาติแซ่บๆ แซ่บๆ สูตรสาวบ้านนาไว้กินโดนๆ นี่ โอ้ยคัก ป๊าด honey honey. โอ้ good. ป๊าด เดี๋ยว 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 ได้สามโต ปลากดน้อยตัวหนึ่งในคุ อีกตัวหนึ่งล่ามไว้อยู่นี่ คือว่าควายเลย <laughs> Oh my goodness. นะ คุณอันเดร ไปเบิ่งปลากดใหญ่ไป ไปเบิ่งปลากดใหญ่ ป๊าด ที่โถ โถ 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 โอ้ ใหญ่จริง อะไรจริงกันวะ Good ฮะนะ honey, very good. ป๊าด ย่อขึ้นเบิ่งดู ย่อขึ้นเบิ่งดู นี่ ใช้ชีวิตเป็นงานเป็นเงินเป็นคอนเทนต์นะจ๊ะ คอนเทนต์จาก real life นะจ๊ะ จากชีวิตจริงความเป็นจริงนะจ๊ะ บ่แม่นสร้างภาพต่างๆ นานา บ่เอา เอาแต่ good memory นะจ๊ะ เอ้ย บ่หวังว่าต้องดังต้องรวยจาก Facebook นะจ๊ะ เอา good memory แค่นั้น เงินนั่นมันคือของแถมนะจ๊ะ <laughs> เออ ย่อขึ้นเบิ่งดู ย่อขึ้นได้ปะ ป๊าด ไปเบิ่งปลาใหญ่ ไปเบิ่งปลาใหญ่ ปลาลิซ่าย่อขึ้นได้ปะ
มันหนักเด้นั่น
หนักบ่
มันตัวใหญ่เด้
ตัวใหญ่กินคนได้บ่ ตัวใหญ่กินคนเลยบ่ ป๊าด ตัวใกล้ๆ ใกล้ๆ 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 ป๊าด อันนี้ตัวใหญ่แท้
ป๊าด เมียมักตัวใหญ่ของใหญ่เด้
เออ เมียมักใหญ่ๆ เงินกับก้อนใหญ่ๆ อันใดก็ต้องใหญ่ๆ ให้มันเหลือนะจ๊ะ มันเหลืออยู่เหลือกินเหลือใช้เหลือจ่าย
It is heavy.
ผัวบ่มักว่าซั่น ผัวบ่มักหว่า <laughs> อิ้ว ผัวบ่มักหว่า อะ ป๊าด ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ต่อตัวนั้นบ่
อู้ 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 ป๊าดดิค่ะ
เบิ่ง
แดดดี้สิล่าม ล่าม ล่ามไว้ปานล่ามงัวล่ามควาย โอ้ คือหมานแท้อันนี้ หาก็จักโมง 4 โมงบ่ เอ้า เหยียบมันนะ เหยียบหัวเต็ง <laughs> หาก็ 4 โมงคือหมานแท้อ้าย
ดีดี
ดีดี
ปลามันเริ่มกิน 3-4 โมง
ดีเลิศ อากาศดีดี ดีเลิศ
Mommy tie it because the other one's
เอา เรียลไทม์ เบิ่งไปยาวๆ บ่มีตัดต่อ บ่มีโอเวอร์ มีแต่เรียลไทม์ มีแต่ความเป็นจริง เดี๋ยวมัดไว้แล้วมันไปไกลพู้น ออกไปนอกพู้น ข้อยก็เลยดึงเชือกเข้ามามันสั้นอีก เอาคันเบ็ดมันขึ้นไว้หั่น นี่ก็ของ ปลาเต้นของคันเบ็ดเนี่ย อู้ลาลา นั่นนะ ตัวบักใหญ่ด้วย อู้ลาลา <laughs> โอ้ลาลา อันนี้ก็ตัวบักน้อยนะ ปาด ปาด ติโถ โถ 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 อเล็กสแกรี่ว่าซั่น
Oh, it can eat my whole
เออ อเล็กว่า โอ้ย สแกรี่ว่าซั่น
It can eat my whole feet.
ปาดติโถ โถ ปาด ยา ปู ฮันนี่ ปู
Put it in.
อู้ลาลา <laughs> อิ้ว อเล็กสแกรี่ แต่บ่เหน่งบ่ติ่งไปทางไหนนั่นสแกรี่ ย่านแต่บ่หลบ ปาดติโถ โถ โถ
อ้าย กูแบกไม่ไหวหรอก
แฮปปี้ แบกบ่ไหวแล้ว แบกบ่ไหวละ
ได้ปลาใหญ่ก็ยากเมีย
เฒ่าหลายละ เฒ่าลูกเมียก็ฮักแค่นั้นพอ
เมีย เออ เมียมักตัวใหญ่เด้
เมียมักใหญ่ ตายกัน เอายอมาทางนี้ดู ยอขึ้นเป็นทางนี้ดู เอามาโซจักบาทแน่ตัว คอนเทนต์นั่น อ้าว โอ้ ปินหน้ามา โอ้ อเล็กปินหน้ามา อเล็ก อันเดร คือบ่เห็นอันเดร อันเดร อลิซาดิ บ่เห็น โอ้ย อันเดร เอ้ กูด ยกโป้ได้ดินะแม่ กูดนะ โอ้ my goodness โอ้ my goodness อ้าว ถ่ายรูปตับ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  ปานซูเปอร์สตาร์ อู้ลาลา อู้ โอ้ ตัวเดียวก็เหลือเฟือ เก่ง เก่งสุดผัวข่อย หาเงินก็เก่ง หาอยู่หากินก็เก่ง ใส่ใจลูกเมียก็เก่ง โอ้ย เก่งหมด บ่ค่อยปากค่อยเว้า แต่อย่าให้เว้า อย่าให้ระเบิดแตก มันสิเจ็บไปตามๆ กัน บอกคุณไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ผัวข่อยนี่ด่าคนบ่เป็นดอก ด่าได้แต่เดียววะ อีเนาก็บอกเนาเป็นสุดละ เออ แปลว่าคนตายยังมีคุณค่าหลายกว่าว่าซี่ซะ เออ แล้วว่าคนชั่วมันคือบ่ตายแทนคนดี ว่าซั่นซะ เออ อีเน่ากับบักเน่าหั่นนะ ด่าได้ส่ำนั้นละผัวข่อยสุดแล้ว แม่นสุดแล้ว คันลาวด่าส่ำนั้นน่ะ โอ้ย บักเน่า โอ้ย อีเน่านี่แม่นสุด แต่ว่าคนตายยังมีคุณค่าหลายกว่า มันชั่วมันเน่าหลายกว่าคนตาย แล้วก็ว่า เออ เป็นหยังคนชั่วคือบ่ตายแทนคนดี ให้คนดีได้มีความสุขดนๆ เป็นหยังคนชั่วมันคือบ่หนีจักเทื่อ เออ นั่นล่ะ บ่ค่อยปากค่อยเว้า แต่เว้านี่มันหนัก Good ฮะ happy ฮะ โย่ พุ้น พุ้น อุปกรณ์แดดดี้ เบิ่งแดดดี้เฮ็ดนะ โอ้ ปานพระเอกหนังจีนเนาะตอนนี้ <laughs> Oh my goodness เอ้ย ความสุข เออ ข้างในมันสิเจ็บปวด มันสิแค้นส่ำใด มันสิฮ้องไห้จนสะอื้น แต่ข้างนอกนี่ มีความสุขนำลูกนำผัว ยังโชคดีอยู่ มีความสุขนำลูกนำผัว <laughs> แดดดี้ก็เฮ็ดข้างใน <laughs> แดดดี้เห็นแต่อยากหัวแท้ปะ Oh my goodness <laughs> อ่ะ มันหมานได้เด้อ เมียสิไปลงผักเต็มยังอัน ผักหอมป้อม ผักกาดหิน ลงผักบุ้งไปละ บ่อนใดดินงามๆ ดินงามน้ำซุ่มกับพอได้ปลูกได้ลง ของมีประโยชน์ลงไป <laughs> บ่อนใดแห้งแล้งก็บ่ใกล้นะ บ่อนใดดินดำน้ำซุ่มก็หว่านมันลงไปแม่นบ่ มันสิได้ดีงามตื่ม บ่อนใดมันแห้งแล้งอย่าไปหว่านอิหยังลงไป มันแห้งแล้งตื่ม <laughs> ความหมายลึกซึ้ง อิ้ว